ครับและด้านหน้าก็คือองค์พระธาตุพนมองค์เก่านะครับ นี่ไปรับชมกันนะครับ แล้วผมสิพาพี่น้องเดินชมบริเวณรอบๆองค์ พระธาตุพนมกันนะครับ ว่า มีความสวยงามขนาดใดนะครับ <coughs> นี่คือสถูปองค์พระธาตุพนมนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะฮะ บริเวณองค์พระธาตุพนมก็จะมีองค์พญานาคนะครับ ล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบองค์พระธาตุนะครับ บริเวณองค์พระธาตุนี่ก็มีค่อนข้าง สีค่อนข้างสีกว้างอยู่นะครับ ผมก็นำภาพโดยรอบมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ โอ้องค์พญานาคค่อนข้างที่สวยงามเลยล่ะครับพี่น้อง และสี่มุมของ ตัววัดก็จะมี องค์ ท้าวเวสสุวรรณดูรอบๆนะครับ